เห็นบอกว่าผู้ที่เสียชีวิตนามสกุลก็คือโกศรานันท์
ค่ะ
ถือว่าเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของเมืองจันทบุรี
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยคุณผู้ชมครับท่านเจอว่าเป็นศพอยู่ในบ่อน้ำขออนุญาตภาพที่คุณผู้ชมเห็นแล้วคดีนี้ที่วันนี้เรายกขึ้นมาเป็นข่าวแรกกลายเป็นจากคนแก่ตกน้ำไม่ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเมื่อตอนหัวค่ำคำยืนยันจากตำรวจเศรษฐีนามสกุลนี้ที่เป็นเศรษฐีระดับต้นๆของเมืองไทย ในจังหวัดจันทบุรี น่าจะถูกฆาตกรรมอำพรางครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูภาพตรงนี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับคือตอนแรกเลยยังไงต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติๆของคุณป้าด้วยเพราะคุณป้าท่านนี้ก็คือป้านิธิโกศรานันท์โดยตระกูลนี้คนจะรู้ว่าเป็นตระกูลของคนมีเงิน
ค่ะ ค่ะ
ในจันทบุรีคือญาติเขาเนี่ยคือน้องๆเนี่ยคุณผู้ชมครับบอกว่าติดต่อคุณป้าไม่ได้น้องๆก็เลยบอกกับเพื่อนบ้านบอกเนี่ยเข้าไปดูคุณป้าให้หน่อยทำไมคุณป้าถึงติดต่อไม่ได้สุดท้ายคุณผู้ชมเห็นสวนตรงนี้ใช่ไหมครับคือเพื่อนเนี่ยไปเจอว่าคุณป้าเองเนี่ยนะครับแกเสียชีวิตอยู่ตรงบริเวณบ่อน้ำของสวนผลไม้ในพื้นที่หมู่สองตำบลมะขามอำเภอมะขามเดิมทีทุกคนคิดว่าคุณป้าลื่นตกบ่อ
อืม
คุณผู้ชมครับแต่ไปไปมาไม่น่าจะใช่เพราะคุณป้าไปเจอว่าลักษณะการตายตายมาแล้ว สามถึงสี่ วัน คุณผู้ชมคดีนี้มันแปลกตรงไหนรู้ไหมตำรวจกับผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุด้วยเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ทีมงานลองเปิดสภาพที่เกิดเหตุจุดจริงๆขึ้นมาเทียบเคียงกับบ่อหน่อยจุดรอบบ้านของคุณป้า คุณผู้ชมครับเขาไปเจอข้อพิรุธตรงไหนรู้ไหมนี่ฮะนี่พอถอกับกู้ภัยนะฮะเขาลงไปงมในบ่อเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่าตอนที่ลงไปตรวจสอบไอ้ตรงบ่อเนี่ยยังไม่ได้เอะใจอะไรแต่มันจะมีภาพสำคัญที่บ้านของคุณป้าเศรษฐีนีท่านนี้
ค่ะ
วงจรปิดคือเซิร์ฟเวอร์ กับกล้อง memory ที่เก็บ หายฮะ ดูภาพตรงจุดที่ถอดกล้องเซิร์ฟเวอร์ออกหน่อยสิฮะทีมงานมันจะมีภาพด้านในนะฮะ ข้อพิรุธของคดีนี้ นี่นี่นี่เห็นใช่ไหมฮะ แล้วตอนแรกเนี่ยทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง อันนี้แค่เปลาะที่หนึ่งที่คุณป้าท่านเสียชีวิตแล้วเซิร์ฟเวอร์ถูกถอด หายไปในขณะที่ประตูห้องนอนชั้นสองเป็นจุดเก็บเซิร์ฟเวอร์
ค่ะ
คุณผู้ชมครับถูกล็อก
อืม
ล็อกในที่นี้คือล็อกจากข้างนอกนะฮะ ซึ่งถ้าคนตายตายในบ่อห้องไม่ควรจะโดนล็อกจากข้างนอก แล้วโดนแงะออกหมดเลย ถัดมาวันนี้ถ้าเป็นไปได้ทีมงานลองเปิดภาพอีกช็อตหนึ่งที่เขาตามช่างกุญแจมาตัดกุญแจบ้านของคุณป้า เดี๋ยวลองดูนี่ฮะเปิดเสียงบรรยากาศขึ้นมาด้วยครับ คุณผู้ชมครับความแปลกอีกคดีนี้มันอยู่ตรงที่ว่าคุณป้าปณิธิ บ้านล็อกนะฮะ แล้วศพคุณป้าไปลอยอยู่ในสระน้ำซึ่งอย่างที่บอกก็คือมันเป็นสวนผลไม้นี่ฮะตอนที่กู้ภัยมาเนี่ยเขาต้องเอากุญแจ เขาขอกุญแจแต่ไม่มีสุดท้ายเขาต้องเอาเหมือนกับเลื่อยยนต์เนี่ยคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ใช่ ค่ะ
ตัดบริเวณตรงเขาเรียกว่ากุญตรงประตู
ประตู ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วก็เป็นรองเท้าหน้าบ้านนะคะ
ข้อพิรุธถัดมาคุณผู้ชมครับ ที่พอถอต้องเข้าไปเก็บเลยก็คือว่ารองเท้า เจ้าหน้าที่ไปเจอว่ารองเท้าถูกถอดวางทิ้งที่หน้าบ้าน ขณะที่ร่างของคุณป้าไปจมน้ำและที่มันมีพิรุธอีกที่คุณป้าเสียชีวิต ไปเจอว่าคุณป้าไม่สวมเสื้อ นี่คือข้อพิรุธนะฮะการเสียชีวิตของคุณป้าปณิธิ ที่สำคัญก็คือคุณผู้ชมฮะนี่ฮะอีกอันหนึ่งที่พอถอเข้าไปตรวจสอบ ปรากฏว่าพอถอไปเจอหลักฐานว่าโทรศัพท์มือถือและกุญแจบ้านหายไป มันจึงกลายเป็นปริศนาว่าคดีนี้น่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางขอตัดภาพไปตอนหัวค่ำหน่อยดีกว่าฮะทีมงานเปิดภาพตอนหัวค่ำล่าสุดขึ้นมาเลยเอาเรื่องด่วนขึ้นมาก่อน มันจะมีภาพตอนหัวค่ำที่น้องโป้งพงศพัฒน์ลงไปตามคดีนี้ปรากฏผู้การเนี่ยลงไปเองถูกไหมเม
ใช่ค่ะ
มันจะมีภาพตอนหัวค่ำนะฮะที่ผู้การนี่เรียกประชุมด่วนคดีฆาตกรรมอำพรางฆ่าเศรษฐีนีโดยทางด้านผู้การจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขบอกว่าผลชันสูตรคุณป้าออกมาเรียบร้อยแล้ว คดีนี้ตำรวจกำลังพุ่งเป้าว่าเป็นการฆาตกรรมถามว่าทำไมท่านผู้การจึงพุ่งเป้าว่าเป็นการฆาตกรรมเพราะว่าจากการตรวจสอบมันมีลักษณะของบาดแผลอะไรต่างๆยังไงเมย์อธิบายหน่อย
ลักษณะการชันสูตรออกมานะคะคือกระดูกชายโครงด้านซ้ายหักกระดูกชายโครงขวาหักค่ะและสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยบวมอืดนะคะไม่สามารถที่จะระบุบาดแผลภายนอกได้แต่ที่สำคัญคืออยู่ตรงนี้ค่ะแพทย์ลงความเห็นว่าบาดแผลมันเกิดจากการทำร้ายจากบุคคลอื่นค่ะอืม
นี่ฮะ แล้วอะไรไม่ว่านี่เขาเก็บหลักฐานจนถึงเมื่อกี้นี่เลยนะฮะนี่คดีใหญ่ของเมืองจันทร์วันนี้
ค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นตอนที่ท่านผู้การเนี่ยท่านลงไปตรวจสอบประชุมด่วนด้วยตัวเองตอนกลางดึกวันนี้เนี่ยนะครับท่านออกมาบอกว่าเอาจริงผมเอะใจตรงกระดูกชายโครงของคุณป้าหักแต่แพทย์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกชัดๆนะฮะว่าเอ๊ะคุณป้าตกน้ำและไปกระแทกกับอะไรหรือไม่อย่างไรแต่ที่แปลกเลยขอดูภาพเอาเทียบเคียงกับเซิร์ฟเวอร์กล้องหน่อยฮะเซิร์ฟเวอร์กล้องเนี่ยมันเหมือนกับมาโดนถอดออกหมดถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้ตำรวจกำลังบอกเฮ้ย แล้วทำไมกุญแจมันถูกล็อกจากข้างนอกอีกผลชันสูตรมันก็แปลกอีกเรื่องนี้คุณผู้ชมครับตำรวจบอกกับน้องโป้งพงศพัฒน์บอกว่าไงไหมฮะ
อืม
ตำรวจพอรู้เราๆแล้ว
อืม
ถ้าเป็นฆาตกรรมอำพราง
ค่ะ
ใครเป็นคนสังหารเศรษฐีเมืองจันทร์คนนี้ลองฟังเสียงท่านผู้การเปิดใจเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ
ทางการของผู้ตายอะครับผลตรวจออกมาเป็นยังไงอะครับผู้การ
ผลผลตรวจเบื้องต้นนะครับก็ทราบว่ามีลักษณะว่ามีซี่โครงหัก
ครับ
นะซ้ายขวา
อืม
นะครับแล้วก็ การเสียชีวิตนี่ก็ยังยังยังไม่ได้ระบุชัดว่าเกิดจาก จมน้ำตายหรือว่าเกิดจาก ถูกทำร้าย
ครับ
ยังไงก็ ผลแพทย์ไม่ได้ระบุ
อืม
ชัดขนาดนั้น
ครับ
ครับ
ในเบื้องต้นนี่นำกำลังเข้ามาตรวจสอบบ้านผู้ตายนี่ค้นหาอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็เป็นการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะจากการที่เก็บ พยานหลักฐานไปครั้งครั้งแรกแล้วนะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีบางประเด็นที่เรายังอยากจะพิสูจน์ทราบว่า จุดที่ผู้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจริงๆแล้ว
อืม
ตายณจุดไหนแน่
อืม
คุณผู้ชมครับผู้การพูดน่าสนใจนะเรากำลังตรวจพิสูจน์ว่าเขาตายที่จุดไหนแสดงว่าป้าอาจจะตายในบ้าน
แต่
อืม
นอกบ้านแล้วศพไปอยู่ในบ่อน้ำหรือไม่มันมีอันหนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอให้ดูข้อมูลหน่อยนะฮะเมย์
ค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้เมื่อกี้เมย์บอกว่าเขากำลังเอะใจบางเรื่องนอกจากเซิร์ฟเวอร์กล้องโดนถอดหมดเลยมันมีอะไรเมย์
ใช่ค่ะ คือล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ตำรวจเนี่ยนะคะได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านในช่วงค่ำที่ผ่านมาเลยแล้วผู้การจังหวัดไปเองเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการดูในลักษณะของสมุดบัญชีของผู้ตายปรากฏว่าในสมุดบัญชีหลายเล่มเนี่ยเหลือเงินเพียงแค่หลักพันบาทหลายบัญชีเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม อืม
จากที่เป็นเศรษฐีนีต้องมีเงินเยอะกว่านี้เนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจนำลักษณะของสมุดบัญชีออกมาด้วย
นี่นี่ เขาเรียกแสง black light ตรวจหาคราบเลือดหรือลายนิ้วมือขออาบาลงแป๊บหนึ่งทีมงานอาบาข้างล่างลงให้หมดเลยเอาเปิดประเด็นออกไปก่อนให้ดูภาพนี้มันสำคัญคือภาพนี้เมื่อกี้นี้ที่เขาเพิ่งเอาชุดพอถอเข้าไปหาลายนิ้วมือแฝง
อ่ะใช่
แสดงว่าคดีนี้ชัดเจนแล้วว่าคือฆาตกรรมเพราะซี่โครงซี่โครงของคุณป้าหัก
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยบัญชีเราคงไม่ได้บัญชีมานะฮะอันนี้ตำรวจท่านผู้การลงไปสั่งเก็บด่วนเลยคดีนี้มันมีภาพหนึ่งทีมงานเตรียมเอาไว้หน่อยซิเปิดปิดไฟในบ้าน
อืม อืม
มันจะสำคัญนะฮะนอกจากเห็นไหมฮะแสง black light นี่คือเหตุการณ์เมื่อกี้นี่เลยนะฮะ ภาพเปิดปิดไฟในบ้านเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ก่อนเขาจะเปิดแสง black light
ใช่
นี่เห็นใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ ถามว่าอันนี้คืออะไรเขาจะดูลายนิ้วมือแล้วเขาจะดูเข้าใจว่าคงเอาสารเคมีบางอย่างมานะฮะเมื่อสักครู่นี้เอามาดูคราบเลือด
คราบเลือด ค่ะ
คุณผู้ชมคงจำได้นะฮะว่าบางคดีเนี่ยเขาจะใช้แสงหาคราบเลือดมันมีตัวน้ำยาเคมีผมจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นวิธีของตำรวจเขานี่เขาปิดไฟทั้งบ้านเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาเปิดแล้วมันก็จะมีแสง black light ในการหาพวกคราบเลือดกับลายนิ้วมือ เหตุการณ์นี้คือเอาจริงตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยชาวบ้านบอกว่าคือตระกูลโกสรานันเนี่ยถือว่าเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของจังหวัด ดังนั้นเนี่ยการตายของคุณป้าจึงมีเงื่อนงำมากยิ่งไปกว่านั้นก็คือเซิร์ฟเวอร์กล้องถูกถอดออกตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับผมไล่ไทม์ไลน์คดีใหญ่ของวันนี้ให้ดูก่อนสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ตรงนี้นะ
ค่ะ อืม
และนี่คือย้ำนี่คือภาพล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ที่ตำรวจลงไปปูพรมค้นหากันนะฮะ เปิดไทม์ไลน์ขึ้นมาเลยครับอ่ะเมย์ไล่เรียงหน่อยเป็นไทม์ไลน์ลำดับวันเวลาก่อนจะเจอคุณป้า
ค่ะก็ต้องบอกว่าในส่วนของคุณป้าเองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคือตอนที่ไปพบศพเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วัน ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากญาติพี่น้องจากกรุงเทพที่บอกว่าติดต่อคุณคุณป้าเนี่ยไม่ได้มา สามสี่ วันแล้วก็เลยโทรมาบอกทางด้านของน้องสาวคือคุณรัชชาบอกว่าให้ช่วยมาดูคุณป้าหน่อยเพราะว่าติดต่อไม่ได้เลยหลังจากนั้นค่ะช่องกลางน้องสาวเนี่ยก็วานให้เพื่อนก็คือคุณสมศรีซึ่งบ้านอยู่ติดกันมาช่วยดูให้หน่อยแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่เจอจนกระทั่งเมื่อคืนนี้เองค่ะ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะกลางคืนเพื่อนบ้านก็คือคุณสมศรีเนี่ยแวะกลับมาแต่ก็ไม่เจอก็เลยให้ลูกสาวช่วยโทรให้ตำรวจมาดูให้หลังจากนั้นตำรวจมาถึงก็อย่างที่เห็นก็คือประตูล็อก ทำให้ตำรวจปีนกำแพงเข้ามาส่งเสียงเรียกก็ไม่มีใครตอบรับจนกระทั่งเช้าวันนี้เลยนะคะ ยี่สิบสาม มกราคมทางด้านเพื่อนก็คือคุณสมศรีเนี่ยเข้ามาอีกรอบก็ยังไม่เจอหลังจากนั้นเนี่ยน้องสาวของผู้ตายมาสอบถามแล้วลองเดินไปดูที่สวนคือสระน้ำด้านหลังจนกระทั่งเจอศพคุณป้าใช่ค่ะ
เจอศพ คุณผู้ชมครับดูภาพตอนตำรวจปฏิบัติการเมื่อตอนกลางคืนและตัดภาพไปที่บ่อน้ำที่น้องโป้งเดินทางไปดูตอนกลางวันเอามาเทียบเคียงกันนะฮะเพราะสำคัญตรงบ่อน้ำมันมีมุมน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับวันนี้พอถอเนี่ยเขาลงไปที่บ่อน้ำแล้วเข้าไปหาร่องรอยโดยการนำของพันตำรวจเอกหญิงสุรดามหันตกาศรีซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และทำงานอยู่ที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานของจันทบุรีรวมถึงชุดสืบนะครับของภูธรจันทบุรีเนี่ยฮะเขาลงแกะรอยตรงบ่อน้ำเป็นการด่วนปรากฏว่ามันมีมุมที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นตอนลงไปที่สระน้ำเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงวันนี้น้องโป้งเนี่ยเขาบินโดรนให้ดู ปรากฏว่าตำรวจเขาต้องดูลักษณะกายภาพทั้งหมดว่าภาพมุมสูงก็ด้วยนะครับ เขาดูว่ารอบบริเวณบ้านป้ามีใครอยู่หรือไม่คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนกับเป็นสวนหมดเลยปรากฏว่าพอบินโดรนของเราขึ้นไปดู
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ร้ายใครนะ เมย์อธิบายที่เจออะไร
คือลักษณะของสระน้ำกับที่บ้านเนี่ยทางขวามือจะเป็นบ้านคุณป้านะคะและสระน้ำที่ที่สีแดงก็คือพบศพแล้วจะมีบ้านพักคนงานอยู่ตรงกลางระหว่างทางซึ่งทางที่เดินไปจากบ้านไปถึงสระน้ำที่พบศพเนี่ยก็ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรด้วยกันแล้วก็ต้องผ่านบ้านพักคนงานด้วย แต่คำถามก็คือยังมีพิรุธเยอะอย่างที่ตำรวจบอกว่ารองเท้าก็
อืม
วางไว้อยู่หน้าบ้าน
เซิร์ฟเวอร์ก็โดนถอด
เซิร์ฟเวอร์ก็เดินถอดแล้วผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีสามีการจะเดินไปแล้วเสียชีวิตที่บ่อน้ำทำไมถึงถอดรองเท้าไว้ตรงนั้นแล้วทำไมเซิร์ฟเวอร์ถึงถูกถอดออกไป
เออ เออ และที่น่าสนใจคือน้องโป้งไปเดินสำรวจตรงบ่อน้ำคุณผู้ชมฮะน้องโป้งเนี่ยไปสำรวจปรากฏว่าคืออย่างนี้ตอนไปสำรวจเนี่ยนะครับพื้นที่ของคุณป้าเพราะแกเป็นคนรวยเนี่ยนะฮะเห็นบอกแกมีไร่ตรงนี้สิบห้าไร่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แล้วมันเป็นสวนยางทั้งนั้นคือถ้าพูดกันเนี่ยเอาจริงคนจะเข้าออกบ้านป้าเนี่ยโอ้โหที่สิบห้าไร่
อืม
คุณผู้ชมฮะแล้วป้าอยู่คนเดียวอะเศรษฐีนีคนนี้
ค่ะ
มันมีมุมที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมฮะทางพี่กู้ภัยบอกกับเราคนที่ไปดึงร่างป้าขึ้นมาจากน้ำคุณพดุงศักดิ์เป็นอาสากู้ภัยสว่างกตัญญูจันทบุรีเราก็ถามบอกว่าตอนนั้นเนี่ยแปลกใจไหมเขาบอกแปลกใจนะคือป้าแกเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
คำถามคือแกเดินไม่ใส่รองเท้าได้ไงเพราะตอนน้องโป้งเดินรอบสระคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นพื้นหินพื้นดินนะฮะแข็งๆกู้ภัยบอกที่ผมแปลกใจคือผมดึงร่างป้าขึ้นมากลายเป็นว่าป้าไม่ใส่เสื้อคำถามคือแกจะมาเดินทำไมแบบไม่ใส่เสื้อ
ค่ะ อืม อืม
แล้วอยู่มาจมน้ำ เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าการตายครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรผิดปกติ หรือเป็นไปได้ไหมว่าถ้าป้าแกพลาดลงไปเนี่ย คือมันก็แปลกว่าทำไมป้าเดินไม่ใส่เสื้อมาจนกระทั่งมาถึงบ่อและตกน้ำ
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงกู้ภัยหน่อยฮะ
อ่าศพอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
มีประมาณริมริมสระกลางๆ
เออห่างจากขอบประมาณสิบกว่าเมตรใช่ไหม
ครับประมาณ
เออตอนนั้นสภาพเขาคว่ำหน้าหรือไง
ความหน้าความหน้า
คว่ำหน้า
นอนความหน้า
เออแล้วมีอะไรผิดกับผิดปกติไหมตอนที่พี่เข้ามาทีแรก
เอ่อก็ยังไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะครับจนจนร้อยเวรมาแล้วก็เห็นความผิดปกติ
อ๋อแล้วแล้วทางเราก็เอาศพขึ้นมา
ใช่ครับ
เออตอนนั้นสภาพศพเป็นไงบ้างครับพี่
สภาพศพก็เริ่มเริ่มเริ่มอืดแล้วครับประมาณสามสี่
คุณผู้ชมจะเห็นว่าพี่ๆกู้ภัยเนี่ยวันนี้เขาดำหาหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะเข้าใจว่าท่านผู้การสั่งให้รีบเคลียร์คดีนี้โดยด่วนมันมีมุมหนึ่งก็คือถ้าสมมติป้าลื่นเองเนี่ยโอกาสที่จะรอดอันนี้ก็ยากอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตรงบริเวณนี้น้ำมันลึกเนี่ยนะฮะหลังจากที่กู้ภัยลงไปดำเนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแล้วมันจะมีขอบเนินดินที่มันสูงถ้าสมมติป้าพลาดลงมาแล้วทิ่มลงมาในบ่อก็มีโอกาสจะขึ้นยากน้ำมันลึกถึงสามเมตร
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
วันนี้คุณผู้ชมครับเราได้เจอกับคนที่เข้าไปเจอเขาเรียกว่าญาติโทรศัพท์มาบอกว่าพี่ช่วยไปดูหน่อยว่าคุณป้าทำไมติดต่อไม่ได้สามวันก็คือคุณสมพร
ค่ะ อืม
เราไปเจอคุณสมพรด้วยเราก็ถามคุณสมพรว่าข้อที่จริงมันเป็นยังไงคุณสมพรเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าเขาก็แปลกเพราะว่าตอนที่เขามาถึงเนี่ยเห็นบอกว่าเบื้องต้นประตูเนี่ยบ้านป้าเข้าไม่ได้
อืม
สุดท้ายเลยเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับแจ้งญาติใช่ไหมว่าเขาเข้าไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วที่มันแปลกก็คือเหมือนกับล็อกทั้งหมดจนกระทั่งตัวเองเนี่ยก็เลยเหมือนกับคงจะเดินไปอ้อมไปเข้าทางสวนแล้วก็ไปเจอร่างคุณป้าลองฟังเสียงคุณสมพรหน่อยนะครับ
อืม
แปดปีแล้ว
ฉันไม่เคยไปบ้านเขา
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้ฉันเหยียบบ้านเขาแล้วเลิกกันออก
อ๋อ ป้าป้าเป็นคนงานเก่าเขา
คนงานนี่แหละแต่ฉันอยู่กับเขานานแล้วแต่นี้เขาบอกว่า
อืม
อ่า ฉันออกมาตั้งเท่าไหร่อ่ะแปดปีอ่ะ
แปดปีแล้วแล้วแล้วเขาให้ป้าออกเรื่องอะไรฮะ
ฉันออกเองฉันรำคาญ
ออกเอง ทำไมอ่ะเขาเขาเป็นคนเขาจุกจิก
จุกจิก
อ๋อเห็นว่าใครมาอยู่กับเขาก็อยู่ได้ไม่นาน
เออก็ไม่รู้กี่ครอบครัวแล้ว
อ๋อวันวันที่ช่วงสิบเก้ายี่สิบเนี่ยมีใครเข้ามาแถวนี้บ้างไหมป้าเห็นไหม
ไม่รู้ที่บ้านนี่ฉันไปทำงานป้าไปทำงานไม่รู้อ่ะ
สังเกตบ้างไหม อ่า เห็นเห็นคนเข้ามาบ้านเขาบ้างไหม
ไม่ไม่รู้ไม่ได้มองเลยเวลาเวลา
แล้วแล้วช่วงช่วงช่วงที่
ขี่รถขี่รถกลับมาจากทำงานก็เห็นเจ๊หมวยปิดบ้านเห็นมีคน
อืม อ๋อแล้วแล้วช่วงที่ป้าทำงานอยู่ญาติเยิดเขามาหาที่เขามาหาไหม
อ้าวมาเจ๊เล็กเขาก็มา
คุณผู้ชมครับแล้วคดีนี้เนี่ยพอมันเกิดเรื่องขึ้นปรากฏว่าเมื่อกี้น้องโป้งตอนบินโดรนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีแคมป์คนงานก่อสร้าง
ค่ะ ใช่
ตัดภาพไปที่โรงพักสภ.มะขามจันทบุรีหน่อยนะฮะตั้งแต่ช่วงเช้าตำรวจทำงานไวตำรวจไปเอาต่างด้าวทั้งหมดมาสอบปากคำเป็นการด่วนนะครับคุณผู้ชมฮะและให้ต่างด้าวเนี่ยพิมพ์มือหมดเลยนี่ฮะ
อืม ค่ะ
นี่ตำรวจรีบล็อกอย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญเชิญตัวคนไทยสองผัวเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยนะฮะมาเก็บ ดี เอ็น เอเป็นการด่วนโดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าทางผู้สื่อข่าวช่องแปดประจำจังหวัดจันทบุรีทางฝั่งของคุณธวัชชัยบรรเลงทรัพย์
อืม
น้องโป้งก็ได้ไปถามเหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยนะฮะของผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้กว่าตำรวจจะเข้าบ้านได้ต้องใช้เครื่องมือตัดกุญแจ
ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวที่ประจำจันทบุรีบอกกับเราบอกว่าตอนตำรวจเข้าไปเนี่ยเขาก็ตกใจเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องโดนถอด ยิ่งไปกว่านั้น เห็นบอกว่ากรณีการล็อกบ้านมันยิ่งแปลกถ้าป้า
อืม
ถ้าป้าเดินไปบ่อน้ำแล้วป้าล็อกบ้านเอ๊ะก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้แต่ทำไมถอดรองเท้า
ทำไมถอดรองเท้า วันนี้ก็เลยต้องประสานช่างตัดกุญแจครับมาตัดกุญแจห้องเพราะฉะนั้นตอนที่เขาไปตามข่าวเนี้ยผู้สื่อข่าวเราบอกคือตำรวจกับช่างภาพก็ตกใจเอ้าเซิร์ฟเวอร์โดนถอดหมดเลยนี่หว่าหลังตัดกุญแจได้ลองฟังเสียงผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดจันทบุรีหน่อยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีให้เจ้าที่ตัดประตูเหล็กม้วนอ่ะหน้าหน้าหน้าประตูบ้านชุดหนึ่งเพื่อที่จะเปิดเปิดเปิดประตูบ้าน
ครับ อืม
อ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือด้านบนห้องชั้นสองที่เป็นห้องเก็บ เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
อ่าคือล็อกกุญแจไว้
อ่า ล็อกกุญแจไว้เหมือนกันเปิดประตูเหล็กเปิดประตูไม้ไม่ได้ยังมีประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งล็อกกุญแจจากด้านใน
ครับ ครับ
ซึ่งอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถตัดได้เราก็ต้องเอาหินเจีย
ครับ
แบตเข้าไปตัด
อ่า
ครับ
แล้วจากนั้นพี่ก็ออกมา
อ่าครับผม
ตอนที่พี่เข้าไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยฮะตรงหน้าบ้านตรงนั้นเลยเห็นว่ามันพบอะไรผิดปกติฮะ
เท่าที่เห็นก็คือมีรองเท้าถอดอยู่นะแต่ตามตามตามที่ก่อนเข้าไปคือมีรองเท้าถอดอยู่
อืม
แล้วมีมี มีคราบน้ำ
อ่า
ลักษณะสีน้ำตาลก็เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นคราบอะไรเนาะเขาให้พิสูจน์หลักฐานเขาดำเนินการ
แล้วก็รองเท้าเนี่ยคือลักษณะแบบว่าถอดไม่ได้แบบว่า
ถอดแบบไม่ได้ถอดวางไว้ดีๆปกติอะนะอ่ามีการแบบ
ครับ
ถอดไม่ได้ปกติอ่า
ส่วน
คุณผู้ชมฮะคือพี่ผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าในบ้านเจอคราบน้ำ
ค่ะ อืมสีน้ำตาล
แล้วคุณป้าแกจมบ่อนะฮะมันก็แปลกตรงนี้ขอตัดภาพไปตอนหัวค่ำตอนที่ตำรวจเขาเอาแสง black light เข้ามาเมื่อสักครู่นี้อีกรอบหนึ่งปรากฏน้องโป้งแจ้งเข้ามาด่วนว่าคดีสำคัญเมืองจันทร์คืนนี้
ค่ะ อืม
ทางตำรวจเองไปเจอหลักฐานเพิ่มเติมนะครับเห็นบอกว่าพอถอไปเก็บหลักฐานจากภายในบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไปเจอเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์ทำการเกษตรอันนี้อันนี้ทำไมเมมันสำคัญยังไง
เนี่ยเนี่ยรถเข็นค่ะ ที่เข็นเขียนเลขสี่เนี่ย
อ๋อ
คือรถเข็นอันนี้เจ้าเจ้าหน้าที่กำลังตั้งข้อสงสัยว่าคือรถเข็นที่เข็น ผู้ตายไปทิ้งลงสระน้ำหรือเปล่า
โอ้ย
แล้วก็มีสองอันเนี่ยค่ะเบอร์สี่กับเบอร์ห้าเมื่อกี้เนี่ยนะคะ
เออเออเออ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องไปตรวจสอบคราบเลือดว่ามีคราบเลือดอยู่ที่รถเข็นสองอันนี้หรือไม่
อย่าลืมว่าเมื่อกี้พี่นักข่าวของเรากับคุณตำรวจบอกมันมีรอยน้ำหยดในบ้าน
ใช่
ถ้าป้าล็อกบ้านแล้วเดินไปบ่อตกน้ำไม่ควรจะมีน้ำหยดในบ้าน
อืม
แล้วตำรวจดันไปเจอรถเข็นนะฮะเมื่อสักครู่นี้เพราะบ้านคุณป้าสิบห้าไร่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือพอตำรวจเขาเชิญพวกแรงงานมาสอบบัญชีบ้านคุณป้าเงินเนี่ยน่าจะโดนถอนออกไปเกือบหมดส่วนที่ว่าเท่าไหร่อันนี้เราคงไม่ทราบจริงๆล่าสุดเราไปเจอคนงานฮะชื่อว่าศักดาเพราะวันนี้ตำรวจเขาเค้นคนงานหมดเลยเราก็ถามบอกศักดามันเกิดอะไรขึ้นศักดาบอกว่าตัวเองไปช่วยพ่อกับแม่ไปทำงานเคยทำงานที่บ้านของคุณป้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเรียกกันว่าเจมุ้ยเจมุ้ย
ใช่ค่ะ
คุณป้าจะมีชื่อเล่นว่าเจมุ้ย แรงงานต่างด้าวบอกกับเราว่าไปรับจ้างทำงานที่บ้านของเจมุ้ยครั้งละประมาณสามร้อยห้าสิบและที่สำคัญก็คือตำรวจเขาต้องไล่บี้แล้วฮะ
อืม
ไปทำวันไหนใครเข้าออกบ้านเจมุ้ยบ้างสุดท้ายพ่อกับแม่ของศักดาไปศักดาก็เลยมั่นใจบอกว่าพ่อกับแม่ไม่เคยมีปัญหากับเศรษฐีนีท่านนี้มีเสียงของศักดานะฮะลูกแรงงานต่างด้าวลองฟังสัมภาษณ์ดูหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ครับ อ่าได้ไหมฮะเสียงศักดาครับ ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ได้แล้วใช่ไหมของศักดาเอาเปิดขึ้นมาเลยนะฮะถ้าได้แล้วของต่างด้าวเอาฟังฮะ
เอาแล้วตอนที่ไปทำงานแล้วเขาเขา
แบบ
ฮัลโหลแม่อ้ำลูกติดแม่อ้ำ
คือ ครับ
โอเค
อืม อ่ะพี่ถามหน่อยเคยไปทำงานที่บ้านของเจ๊ม้วยไหม ตัวเรา
ผมเคยเคยไปแค่รอบเดียวครับ
ไปทำอะไรตอนนั้นเขาให้จ้างให้เราทำอะไร
ผมไปตอนนั้นไป ไปต่อท่อครับ
ต่อท่อ
ครับ
อืมแล้วทำอะไรอีก
ก็แค่นั้นแหละครับ
ไปมากี่ครั้งอะครั้งเดียว
อืม
ผมผมไปแค่ครั้งเดียว
เอาแล้วตอนที่ไปเจ๊เขาลงมาดูเราไหมทำงาน
ลงมา
อืม
แบบวันหนึ่งมาแค่ครั้งเดียวมาดูงานแล้วก็กลับไปคืน
เออ
อืมแกได้พูดอืมพ่อกับแม่ยังทำงานอย่างนี้นะ
ส่วนพ่อกับแม่
แม่ผมก็ตัดหญ้าผมก็ต่อท่อสองคนกับกับน้าต่าย
อ๋อ
อืม
อ่าแต่พ่อกับแม่เข้าไปทำงานที่นั่นบ่อยใช่ไหม
ผมก็ไม่ค่อยรู้อะครับพี่
เออ
เพราะว่าผมก็ทำงานอยู่ข้างนอกเนี่ยแถวแถวนี้
อืม
ที่พ่อมากับแม่ไปนี่ไปทำงานอะไรยังไงบ้างครับ
อืม
อืม
ที่นั่น
ต้องถามแม่ผมผมไม่รู้อะครับเรื่องนี้
อืม
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้แบบไปด้วยอย่างเงี้ย
เห็นเห็นว่าเมื่อวานเมื่อวานตำรวจมาหาพ่อแม่ที่บ้าน
เออ
มาหาแล้วก็เชิญตัวไปโรงพักอะ
มาตอนกี่โมงอ่ะ
กี่โมงนะหญิง
กลางคืน
เพราะตอนมาผมไม่อยู่ผมไปทำงานนะ
อ๋อ
เออมาเจอมาเจอไปสอบปากคำ
ค่ะ
เออแล้วพ่อกับแม่มาเล่าอะไรฟังบ้าง
อืม
ไม่ได้เล่าอะค่ะ
ไม่เล่า
อืม
ค่ะ
เออแต่วันที่สิบเก้าเขาไปทำงานที่ที่บ้านคนตายใช่ไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาไปตอนไหน <laughs> ค่ะเพราะว่าผมทำงานข้างนอกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เออ
อืมเขาจะให้ค่าแรงเท่าไหร่เจ๊มวยให้เท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบต่อคน
ค่ะ
อืม
อืมแม่เราก็ได้สามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
อืมไปทุกวันไหมแม่ปกติ
ไม่ได้ไปทุกวันครับ
อืมแล้วแต่เขาจะโทรเรียก
แบบ หนึ่งเดือนก็ไปสักสองครั้งอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับประเด็นก็คือว่าพอมันไปเจอข้อพิรุธในคดีนี้อย่างที่บอกตำรวจเลยต้องลงพื้นที่และยังไม่เสร็จนะฮะตำรวจยังปักหลักอยู่ในพื้นที่มันมีข้อมูลสำคัญคือจากคุณแดงคุณแดงเป็นเพื่อนสนิทของเจ๊ม่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้น้องป้องพงศพัฒน์ไปเจอคุณแดงเราก็ถามบอกแดงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมใครเข้าออกบ้านของป้าเจ๊ม่วยเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนมันมีประเด็นน่าสนใจที่แดงกำลังบอกกับเราใช่ไหมเรื่องเงินสามสิบล้าน
ค่ะ
มันคืออะไรเมย์เนี่ยอธิบายหน่อยสิ
คือเนื่องจากว่าคุณแดงเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายที่เป็นคนเดียวนอกจากญาติที่เข้าออกบ้านได้เนี่ยนะคะแล้วก็เจอเป็นประจำเพราะว่าทางด้านของผู้ตายไม่ได้มีครอบครัวก็มักจะไปมาไหนมาไหนกับคุณแดงนี่แหละทางด้านคุณแดงก็เล่าให้ฟังบอกว่าประเด็นเรื่องที่มีข้อมูลบอกว่าผู้ตายเคยให้คนรู้จักยืมเงินไปสามสิบล้านแล้วกำลังมีการฟ้องร้องกันอยู่เนี่ยก็คือได้ยินมาเหมือนกันแต่ผู้ตายก็ไม่เคยเล่าให้ฟังตรงๆหรอกนะแต่ก็ไม่รู้ว่าสงสัยเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยนะคะว่าอาจจะเป็นต้นเหตุหรือเปล่าแต่ว่าคุณแดงบอกว่าที่ผ่านมามีคนงานเนี่ยมายืมเงินผู้ตายอยู่บ้างคืนบ้างไม่คืนบ้างก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันไหม
อืม อ๋อมีพวกคนงานด้วยเหรอ
ใช่แต่เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกับคนงานนะแต่มีประเด็นแค่ว่าเปลี่ยนคนงานบ่อยก็ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ คุณผู้ชมอย่าลืมแล้วคุณป้าเนี่ยแกเป็นคนที่ใจดีและที่สำคัญคือแกมีสตังค์
อืม ค่ะ
แกดันอยู่คนเดียวด้วยอายุเจ็ดสิบเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับไหนตัดภาพไปตอนสอบปากคำแรงงานต่างด้าวคู่ขนานกันเลยกับทางด้านของคุณแดงปรากฏว่าวันนี้เราถามบอกพี่ เออถามจริงนะเซิร์ฟเวอร์กล้องหายอ่ะ
อืม
แล้วกับพวกต่างด้าวที่เข้าออกบ้านได้เนี่ยนะฮะเขาบอกอันนี้เขาแปลกใจมากเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้ามันจะดูได้ดูจากมือถือด้วยนะแล้วมือถือป้าก็หาย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
กุญแจบ้านป้าก็หายส่วนกลุ่มคนงานล่าสุดเป็นคนไทยไปแล้วก็กลับไม่ค้างคืนบ้านป้า
อืม
คำถามคือใครเป็นคนหาต่างด้าวมาในสวนของคุณป้าเห็นบอกว่าตัวเองเป็นคนติดต่อมาให้
ใช่
โดยเอาต่างด้าวเนี่ยนะฮะเข้าไปที่บ้านของคุณป้ายอมรับว่าคุณป้าท่านนี้เปลี่ยนแรงงานบ่อยคนงานจะอยู่ได้ไม่นานโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เพิ่งทราบว่าคนตายเนี่ยเคยไปเปรยว่าให้คนยืมเงินไปสามสิบล้านเราก็ถามบอกอ่ะถ้าพี่รู้ดีเนี่ยขนาดเนี้ยคำถามคือคนงานยืมเงินป้าไปเท่าไหร่แกบอกอันนี้แกประเมินไม่ได้แต่ก็มีบางคนคืนบ้างไม่คืนบ้างลองฟังเสียงทางด้านแดงหน่อยนะฮะนี่ก็เป็นพยานสำคัญอีกคนหนึ่งฮะ
ใช่
อ๋อ
จะเพื่อนกันไปไหนไปกันคือเขาไม่มีลูกไม่มีผัว
เขาอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ไม่มีลูกไม่มีผัว
ไม่มีสาวโสด
เอาแล้ว แล้วก่อนหน้านี้คนงานเขามาพักอยู่ที่นี่ไหมฮะ
คนงานเขาไม่เคยพักที่นี่หรอกพักเนี่ย
คือแต่ก่อนมี
มีก็
มีมาประจำ
อืมมีมาตลอดเนี่ยก็คือสวนก็ใหญ่โตเองก็เห็นอยู่
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีก่อนก่อนที่จะเจอศพก่อนที่จะตายไม่มี
มี
มี เออ
ไอ้ลูกจ้างเขาเนี่ยมันโทรหายาย
อ๋อว่าเจอศพอ่ะนะ
ป้ามันโทรว่าป้าโมยหายไป
หายไปตั้งแต่วันไหนฮะที่เขาโทรหา
หายไปตั้งวันเสาร์หรือวันศุกร์อะไรนี่แหละ
เออ แล้วก่อนก่อนหน้านี้ แม่เขามาหา
ไม่เคยเลยตั้งหลายวันแล้ว
ไม่เคยมา อ๋อแต่รับสายก็คือคนงานมันโทรมาบอก
คนงานโทรบอกมีชีวิตอยู่คนเดียวกับป้าเนี่ยไปมาหากันแต่พักละพักที่แกจะตายเนี่ยไม่เคยไปมาหากัน
เออ เออแล้วก็ไม่มีเคยใครเข้ามาบ้านเขาได้ด้วย ใช่ไหม
ไม่มี
คนงานก็ไม่ได้เข้าไปในบ้านเขา
ไม่ไม่ จะเข้าไปก็แค่กูดังเก็บของเพื่อนกัน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกตำรวจเองกำลังไล่เรียงอยู่นะครับและย้ำอีกรอบหนึ่งจากผลชันสูตรนะครับปรากฏว่าคุณป้าเองมีร่องรอยของกระดูกหักถูกไหมฮะ
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางครอบครัวเองไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะท่านผู้การลงพื้นที่อยู่ตอนกลางคืน ดังนั้นก็เดี๋ยวคงจะมีอะไรคืบหน้าเพราะมีบางคนเองเนี่ยตอนที่เขาลงเก็บหลักฐาน เขาบอกว่าพอจะรู้ว่าบางคน
อืม
น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ผมลืมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เจ๊แดงแกหยิบรูปของทางด้านเจ๊ม้อยใช่ไหมเจ๊ม้อยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ เจ๊มวยค่ะ
ไหนลองเอาตัดภาพนั้นหน่อยทำไมแกจะสื่ออะไรวันนี้ตอนที่น้องโป้งไปหา
คือ คือเหมือนกับว่าแกก็สนิทกับทางด้านของเจ๊มวยใช่ไหมคะแล้วก็เข้าออกบ้านได้แล้วขณะที่ญาติเนี่ยจัดงานศพอยู่ที่วัดจันทนาราม
เนี่ยเนี่ย แกเป็นคนเดียวเลยเหรอที่เข้าออกบ้านได้
นอกจากญาติใช่เพราะเป็นเพื่อนสนิทกันกับทางด้านของเจ๊มวยผู้ตายเพราะว่าก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไปไหนมาไหนด้วยกันเพราะว่าผู้ตายเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวอะไรแล้วทางด้านญาติก็เลยไหว้วานทางด้านของป้าแดงเนี่ยบอกมาช่วยเอารูปไปให้ที่วัดหน่อย
อ๋อเหรอ เออเออ อืม อืม
เนี่ยค่ะป้าแดงก็เลยเหมือนกับว่ามาหยิบรูปไป
ก็คือพูดง่ายๆคือจะเป็นรูปตั้งหน้าศพ
ใช่ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะเป็นคดีใหญ่เป็นกำลังใจให้ตำรวจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติๆของคุณป้าด้วยนะครับและผมเชื่อว่าเดี๋ยวคืนนี้ตำรวจน่าจะรู้แล้วแหละมันเกี่ยวข้องยังไงขอเปิดภาพแสงแบ็คไลท์เมื่อสักครู่นี้อีกรอบหนึ่งนะฮะเข้าใจว่า
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ปักปำพี่ๆต่างด้าวเขานะเทียบกับการสอบปากคำและพิมพ์ลายนิ้วมือต่างด้าว มันจะมาสัมพันธ์กับตรงนี้แหละฮะเพราะว่าวันนี้ผู้การลงไปคุมคดีเองเลยเห็นไหมฮะและไปเช็คที่รถด้วยถูกไหม
ใช่
ภาพต่างด้าวที่มีการเรียกเข้ามาสอบเขาให้พิมพ์ลายนิ้วมือหมดเลยนะ
อืม
แล้วเก็บ ดี เอ็น เอ ต่างด้าวทั้งหมดนะครับตอนนี้ชุดสืบอีกชุดหนึ่งกำลังไปที่แคมป์คนงานดูว่ามีต่างด้าวคนไหนหายตัวไปอย่างมีพิรุธหรือไม่